สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกับพ่อใหญ่อีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียว เพื่อนเขาหนีเบิด เขามาพ่อใหญ่เว้าดุ ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมา ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งว่ากันว่าตอนนี้ฟีเวอร์สุดๆเนาะพี่น้องเนาะไปเล่นอยู่ไสอาญะ คนล้นสังกะสี มื้อนี้ วันที่9มีนาคมพ.ศ. 2566พ่อใหญ่ว่าเริ่มเข้าฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับช่วงนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าได้ยินเสียงแมงอีจักจั่นฮ้อง มันบ่งบอกถึงว่านี่คือหน้าแล้งของคนอีสานเลยก็ว่าได้คันได้ยินเสียงแมงอันนี้กิ๊กกิ๊กกิ๊กนี่ที่แล้งเอาโลดพี่น้องหน้าแล้งบ่แม่นแล้งเอาโลดหน้าแล้งแล้วเข้าสู่ฤดูแล้งว่าซั่นซะ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้รับรางวัล อันทรงเกียรติ นั่นก็คือ หมอรำต้นแบบ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับชาติพี่น้องหมอรำต้นแบบแห่งชาติ ก็ขอปรบมือสวดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนซึ่งความดีความชอบในครั้งนี้บอสโจบอกว่า บอกกล้าน้อมรับเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอให้ ทุกคน ร่วม มีส่วน กับรางวัลในครั้งนี้โดยเฉพาะบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนพี่น้อง อันนี้ต้องปรบมือสวดๆให้เพิ่น ถ้าสิเว้าไปแล้วช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮอตฮิต ติดลมบนผู้ใดจ้างไปติดวิกล้อมสังกะสี บอกไว้เลยเด้อพี่น้อง เอาสนามกว้างๆแต่สั่นบ่พอบรรจุคน ฮอตอีหลี หลังจากที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี้ได้ถ่าย MV เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนก็ว่า ขนาด MV ยังบ่ทันได้ปล่อยเพลงยังบ่ทันได้ปล่อย ยังมีความน่าติดตามขนาดนี้ แล้วเพิ่นสิปล่อยมื้อใด พ่อใหญ่สิเว้าสู่ฟัง วันที่14มีนาคม ที่จะถึงนี้หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่า มันบ่ทันดอก ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในบอสโจยมนินทร์ถ้าเพิ่นได้โพสต์ถ้าเพิ่นได้เว้า เป็นแท้แน่นอนหลายๆคนก็ว่ายังบ่ทันได้ถ่ายฮอด MV มื้อที่พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นสิปล่อยวันที่14อัดเพลงแล้วปึ๊บถ่าย MV ปั๊บ เป็นจังไดพี่น้องอัด MV วันที่6บ่แล้วต่อวันที่7ต่อวันที่7ชั่วโมงหนึ่งจบปึ๊บ มื้อรุ่นมา อัดถ่าย MV แล้วในมื้อนั้นแล้วก็ยังรับงานต่อได้อีกยามมื้อแลงก็มีงานต่อ ว่ากันว่าจังซั่นนี่คือผู้นำสุดยอด สมกับบอสโจยมนินทร์ปลาคอใหญ่อีหลีพี่น้องเป็นหยังจังว่าปลาคอใหญ่ บอสโจยมนินทร์ถ้าสิเว้าไปแล้ว ถือว่าเป็นผู้นำที่ สร้างงาน ให้กับคนในวงการ หมอร้องหมอลำนี่หลายสิเห็นว่าเพิ่นรับ นักร้อง รับเด็กน้อยด้านหลังเวทีมาออดิชั่นนี่ หลากหลายคน จนได้ตั้งว่าเป็นทีมงานปลาลูกคอก แล้วถ้าลูกเต้าซุ่มนี่บ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แคตตี้แนนนี่ไดมอนด์จังสี่เนาะพี่น้อง ถ้านี่คือปลาลูกคอก บอสโจยมนินทร์ก็คือปลาคอใหญ่ท่านคือพอปลาว่าจังซั่นซะ แล้วมาที่นี่ มาเว้าเรื่องแคตตี้ เพิ่นมีเรื่องราวเพิ่นมีโปรไฟล์น่าสนใจ น่าสนใจจังไดพี่น้องพ่อใหญ่จังออกมาเว้าพ่อใหญ่ว่าเด็กน้อยคนนี้ น่าติดตาม แล้ว น้องสิเดินบนเส้นทางของศิลปินได้อย่างแน่นอน ถ้าได้เว้าไว้ผู้ใด เกือบทุกคน ถ้าบ่ถอดใจก่อนดังแน่นอน พ่อใหญ่เคยเว้าไว้ว่าแอมชลธิชาต้องดังดังพ่อใหญ่เคยเว้าไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องดังดัง พ่อใหญ่กล้าเว้าเลยว่าแคตตี้ ก็สิดัง แต่ว่าสิดังฮอดระดับใดฮอดเลเวลใด อันนี้ก็แล้วแต่ FC แฟนคลับ แต่ว่าหลังจากที่บอสโจยมนินทร์รับเข้ามา แล้วก็เลยร่วมไปถ่าย MV เพลงเลือกเขาสาอ้าย กับน้องไดมอนด์กับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แคตตี้ก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีวงใหญ่ ถ้าทุกคนได้ฟังน้ำเสียงของนาง พ่อใหญ่กล้าเว้าเลยว่าลูกสาวหล่า แคตตี้ มีของ บ่ว่าสิเป็นน้ำเสียง แล้วก็รูปร่างหน้าตาแล้วก็เหนือกว่าหัน ก็คือโปรไฟล์ story ของนางน่าสนใจ อุ๋งอิ๋ง ก่อนสิดังนอนอยู่ข้างคอกควายคอกงัว แคตตี้ เด็กน้อยเลี้ยงงัว อยู่กับแม่ ก่อนสิไปโรงเรียนทุกเช้าต้องเอางัวออกไปผูกไปล่ามจังสิได้ไปโรงเรียนตอนนี้น้องมีงัวอยู่8โต8โตเฉพาะโตยืนอยู่นี่พี่น้องแล้วมีอีก3โตอยู่ในท้อง แสดงว่าม่านมีลูกน้อยอยู่นี่3โตเป็น11โต เด็กน้อยเดินตามหาฝัน อาจารย์คุณครู เพื่อนฝูงมาส่งเบิดชั้น เบิดโรงเรียน มาส่งน้องแคทตี้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าตั้งแต่กี้น้องเคยเป็นนักร้องนำวงโปงลางของโรงเรียน แล้วก็ไปแข่งไปประกวดได้ระดับชาติ ดีกรีก็บ่ธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่ดันให้น้องดังก็คือความที่เป็นตัวตนบ้านๆของน้อง ความคิดความอ่านดี มีความคิดด้านบวกหลาย น้องเข้ามา น้องเว้าไว้เลยว่าบ่อยากให้แม่ๆ FC เอาน้องไปเปรียบเทียบกับอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าน้องแคทตี้บ่ได้มาแข่งบ่ได้มาเป็นคู่แข่งแล้วมีคนไปว่าน้องนี่บ่ผู้ที่สิมาเป็นคู่แข่งของน้องอุ๋งอิ๋งน้องบ่อยากให้คิดแบบนี้ ซึ่งพ่อใหญ่เองก็บ่สำบายใจบ่อยากให้พี่น้อง FC คิดแบบนี้เพราะว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์ มีโทนเสียง มีน้ำเสียงไปคนละแบบสิ่งใดที่มันสิดีต่อชีวิตน้อง น้องเป็นเด็กบ้านนอก เป็นคนอุดรธานีอยู่กับแม่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ชีวิตวัยรุ่นของน้องเสียไปกับการทำการทำงาน คือกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง โปรไฟล์คล้ายๆกัน อยากให้พี่น้องเชียร์ลูกเชียร์หลานน้องก็มาเดินตามหาฝันคือกันบ่แน่บ่แน่พี่น้อง แคทตี้กับอุ๋งอิ๋งอาจสิได้เป็นคู่ดูโออาจสิได้ออกซิงเกิลร่วมกันพ่อใหญ่เว้าไว้บอสโจ ถ้าได้ยินก็คิด <laughs> ไปนำบอกทนายเอนำพ่อใหญ่ว่าให้เวลาถิ่มไปอีกจักระยะนิดๆนี่ ให้กระแสน้องมา จับซิงเกิลคู่ออกเลย ให้เฮ็ดประมาณว่าเอื้อยกับน้อง อันนี้พ่อใหญ่บ่ได้สอน เดี๋ยวสิหาว่าไอ้ขี้เกียจน้อยสอนชาละวันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งซะเดี๋ยวพี่น้องก็มาด่าข่อยอีก ว่าข่อยอันจังได๋ไปสอนเพิ่นมีบ่มีปัญญาเฮ็ดได้คือเพิ่นข่อยก็บ่มีปัญญาอีหลีล่ะแต่ว่าข่อยคิดว่าซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะก็เลยฝากพี่น้องไว้นำแน่น้องแคทตี้นี่ล่ะลูกหลานอีสานบ้านเฮาขึ้นเวทีเมื่อวานนี้ร้องเพลงบ่ได้ร้องเพลงบ่จบ ลืมเนื้อ เข้าใจความรู้สึกน้อง น้องต้องสู้เพราะว่ามีแฟนคลับ FC เข้าไปแห่ให้กำลังใจน้องเต็มเต็มฟิตเลย เพราะว่าหยังเข้าใจความรู้สึกน้อง เวทีที่น้องผ่านมา มันเทียบบ่ได้ เทียบบ่ได้ในที่นี้บ่แม่นว่า ความเป็นเกียรติบ่ได้เว้ากับเกี่ยวกับเกียรติยศอีหยัง คือคนเบิง เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่าหลายๆมื้อที่ผ่านมา มีคนเบิงหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเลือนหมื่นทุกวัน แล้วเด็กน้อยไปพ้อแบบนั้น ตื่นตระหนกตกใจพี่น้อง ลืมเนื้อพ่อใหญ่เคยเป็นบวชเป็นพระใหม่ๆเจ้าอาวาสบ่อยู่ให้พ่อใหญ่อยู่วัดผู้เดียวโยมมา ถวายบังสุกุล ลืมฮอดสัพพี่ จักสิว่าจังไดก็ว่าจังซี่ล่ะเว้ากันตรงๆจังซี่แต่ว่าเฮาสิแก้ไขสถานการณ์จังไดผู้ที่อยู่นำน้อง ต้องซอยน้อง ใครเด้งว่านั้นพ่อใหญ่ไหวโตท่านพ่อใหญ่บ่ให้สัพพี่พ่อใหญ่บอกว่า ให้ช่วยความสุขความเจริญเด้อก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่จริงลืมอีหลีขึ้นมาหมองขึ้นบ่พอเลย นี่ล่ะน้องก็เป็นคือกันฝากเชียร์ไว้นำแน่แคทตี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานปารุคอก แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจยมนินทร์อย่าลืมวันที่ 13เด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิง แล้วก็บุคลากรอีกหลากหลายคน เพิ่นสิไปแก้บนเอารถแห่ไปหน้าศาลแม่ฮันนี่ถ้าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิจับลูกปิงปองบ่ แต่ว่าข่อยเชื่อว่าอันเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ